kata ti petemasati, pati pata takha tani, api samputa, jaku kalani, ya kalani, upasama ya, apin nipanaya ya jati, ajami aliyo. มัคคเสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัปรลสัมมาวจาสัมมันกัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาพิกาเวมัททิมาปฏิปทา ตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรัรลายานะการัรลาอุปสาาะมยาอภิยายะสัมโพธายะนิพานาะสันตสังวัตติอีทางโค ปานักพิเคเวทุกคังอาลิศยาสจังชาติปิทุกคาชะลาปิทุกคามาละนำปินังทุกขังโสกะปะลิเทวดาดุโขขาโคโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปัดยำปิดชังนะนภัติตามปิทุกขังสังคิตนะปจุธาปาธานักขันธาทุกขาอิทางโคปานะภิกขเวทุกขะ สมุทโยอิริยาสัจจังยายังตัณหาโอโนพวิกานันนิลาคะสหะคตาตัตตาตัตตาพินันทินีเสยยะถีทางกามตันหาภะวะตันหา ยิภว,วะตัณหาอิทังโขปะณะพิกเวทุกขนิโรโทอิริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัหายะอัสเส,สบิราคะนิโรโทจาโคปตินปะิปะตินินสังโคมุติ อนาโยอิทังโผนะพิโคโวทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาอิริยาสัจจังอายะเมวะอดิโยอังคังชิโกมันโโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมากัปปโก,กสัมมาวาจาสัมมากัมมัโตสัมมาชิว,วสัมมาวาจาสัมมามวายามุส,มสัสามามาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอิริยาสัจจันติเมพิฆเวบุพเเพอน,นุสุตเตสุธรรมเมสุ จักคุงอุทธปัติธิยานังอุทธปฏิธิปัญญาอุทธปาิธิวิชาอุทธปาิธิอโลโกอ,อุทธปาิธิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะริปปะรินเยยันติเมพิกเวปุเพอนานนุสุเตติ อนานุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทาปาธิอุทาปาธิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลกูอุทาปาธิตังโขงปณิธานท,ทุกขงังอริยะสัจจังปะริญญาตันติเมพิกาเวบุเพอนานุสุเตสุ ทมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวทาปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทุกขะสะมุตมุทโยอริยสัจจังเมพิกเวบุเพอนัตตสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวทาปาธิ อาโลกูทัาปาทิตังโขปะนิทังทุกขะสะมุทโยอริยะสัจจังป,ะ,ะ,ปะหาตัดพันติเมพิขวะเมพิขเวบุพอีอนะนุสุเตสุธรรมสุธรรมสุจกคงอุทาปาทิญานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิ อโลกทาปาทิตังโโหปะนิทังทุกขะสะมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเมพิขโวพิขเวบุพีอนันนุสุเตสุธรรมมสุ จากของอุทุปาธิยาหนังอุทาปาริธียาปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอารโกอุทาปาธิอีทางทุกข์นิโรโทรอิริยาสตจ,จางติเมภิกเวบุเพอนุสุอนุสุสเตสุธรรมสุจากของอุทุปาธิยาหนังอุทุปาธิ อุทาปาทิยานางอุทวปาธิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปณิทังทุกขันนิโ,โรโธอริยะสัจจัง สัจฉิกาตัดพันติเมพิกเวบุเพนะนุสุเตสุธรรมสุมมสจักคุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกทาปาทิตังโคปานิทัง ปนิทังทุกขนิโ,โรธทอริยสัจจังสัจฉิกตันเมกตันติเมภิกขเวบุพเพอ,อนุสุเตสุทามมสุจักขุงอุทุอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิยิธังทุกขันิโรธะ คามินีปัททิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนุอาณนุสุเตสุธเมสุจกคุงอุทธาปาทิยานังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลกูอุทธาปาทิตังโขปณิทังทุกขนิโรทคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวบุเพอะนะนุสุตเตสุธรรมเมสุจักของอุทุอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอะโลโกทาปาทิ <c oughs> ุทาปาทิตังโคปะนิทังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวบุเเอะอน,นัสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุชาทาปาทิอาโลโกอุทาปาท,าาท,าาทาาิยาวะกีวันจเมี พิกเวอิเมสุจัตูสุอริยะสัตเจสุเอวันติปะริวันนังทวาทัสาการังยะถาภูตังยานะทัศนินวิณสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวานะั ตาวาหังพิกาเวสเทวะเกโลเกสมาละเกสร,รัมะเกสัตสมะนะพร,รมะนิยาปรายาสะเทวะมะนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมมาโพอภิสัมพุทโธปัญิต วันจันย,ยาสิงยะโตจะโขมีพิกเวอิเมสุจจตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปะิวังงังทวาทะสากายังกาลังยะถาภูตังยานะยานะทัศน,นิงทัศนังสุวิสุทังอโหสิ อาถาหังพิกเวสเตถีวเกโลเกสัมมาระเกสัพรรมมเกสัสสะมัามะนะพร,รมมะนิยาปัชายะสะเทวะมะนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิ อะพิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจะปนณะมีทัศนัยทัศนังอุทาปาทิกาปาอากุปาเมวิมุติอยะมันติมาชาตินัตถิ ชานี้บุ <c oughs> บุณัระโวติอิทะมะโวจะพะควาอตะมานาอตะมานาปัญจวิคิยาพิคูภควันโตภาสิตตังอภินันทุง,าม,าาง,ทงมัสมิตจะปะนะ เวยยากรนังสมิงพัจจมานีอายัสัตโตโกทัตนัสะวิลชังวีตมะลังธรมมะจักขุงอุทปาทิยังจิติสะมุทะยัมธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะพระขวตาารรมจักเตกุมภาภุมมาเทวาสัทธะมะนุสสาเวสูงเอตัมพระคนตาภาลานาศยังยิสิปตะเนมิขทาเยอนุตตะลังรรมจักกังปะวัตตตัง พระวัดอัปปีิวัตติยังสะมะนีนวาวอาพรมมณีวะวาเทวานะวามาลีนะวะพรมมุนาวะเจนะจิวะโลกัดสมินสมินทิกุม,มานางัง เทวานังสังทังสุตวาจาตุมวะหาลาชิกาเทวาสัทธะมุุษาเวสูงจาตุมะหาลาธิกานังเทวานังสัททังสุตวาตาวะติงสาเทว,วาสัมทะมนุษาเวสูง ตาวัดดิงสานังเทวนานังสัตถังสตวายามาเทวาสัทธมณะมนุสย์เวสูงยามานังเท е วานังสัตว์สัตถังส,วสตวาสุตว์ตว์ตุสีตาเท е วาสัมทะมนุสย์เวสูงตุสีตานังเท е วานังสัตถังสุตวานิ นิมมานารตีเทวะเทวาสัทธมนุสสาเวสูงนิม,มานารตีนังเทวานังสุดสัตทังสุตวาปะละนิปะละนิม,มิตะวะสะวัตติวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสูปะลินิมิต มิตวามิตวะสะวตินังเทวาสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธะมะนุสาเวสูงอตัมพระขวันตาภารานสิยังอิสิปัตตานีมิขทาเยอนุตตลังธรมมะจากกังประวติตัง อัปปะอัปปะพิวัตอัปปติวัตติยังสมะณีนะวาพมะนีวะวาเทวานะทเทวีนะวามาลีนะวาพรมะมุนาวาเจนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะตนะขณีนะเตนะมุหุเตนะตนายาวะพมะโลกาสัตโธอัพุกขคฉิยันจะทะสะสะหัสีโลกาธาสังกัมปิ สัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปะมาโนจะโอลาโยโอลาโลโอภาโสโลเกปาปาตุละโหสิอติกรมมีวะเทวานังเทวานุวะภาวังอัถโขพระควาอุทานัง อุทาเนศสิอัญญาสิวัโตวตัตโพโกยันโตอัญญาสิวัตตาสิวตัตะโพโกยันโ,ยนโตยโนติอิติหิสะหังอยัสมะโตโกนทัสยัสสะยานา โกนยัดทัดโยเตวะนะมังอะโหสีติบทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตโลุปุริสธรรมมาาลาธิสัทธาเทวามนุษสสานังพุทโธภควาติสิบบทรรมานุสติสวาาโตพวภะวตาธรรมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปานานิโกปัจจตังเวทิตโกวินยูหีติ สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนพระขบวตโตซาวกสรังโคอุจุปฏิปันโนพระขบวตโตซาวกสรังโคยายาปฏิปันโนพระขวตโตซาวกสรังโขสามีจิปฏิปันโนพระขวตโตซาวกสรังโคญาติทางจตาริปุริสายุคานิอาตถาปุริสาบุคลา เอ e ah สาพคะวัตโตสซาบากสัาโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชาลีการะนิโยอนุตตลังบุญญะเขตังโลกสสาติสิบสองสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนานังพุทธะ ละตานังโอสถังอุตมังวลังหิตตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนณะโสธินานัตสันตุปัตถวาสัพพีทุกขาวุปสเมนตุเตสกเกตวาธรรมะ ละตะนังโอสถังอุตมะอุตมังวะลังปริยาหูป,ปะสามะนังธรรมเตเชนะโสตินานัตสันตุปัตถวาสัพเทพะยาวูปะสามเมตุเตสกัตวาสังฆะละตะนังโอทะ โอสถังอุตมังวลังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเชนะโสตชีนาในสันตุปทวาสัพีพโลคาวูปะสะเมเตติวูปะสะเมนตุเต13า พรคาถาชินบัญชรสยาสนากตาพุทธาชาวเชตวามาลังสาหานังจะตูสัจจาสัพพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัพทะ วิสตินาคยากาสัพเทปติทิตาไมหันมัทเกเต,เตมุนิสรลาสีเสปติทิโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจนเนีสังโคป ติปทิตโตไมหังอุเรสัพเพสัพะคุตนากะโลหัทเยเมยอนุลุโทสาลีบุตโตจะทักิเนโกทันโยปิทิภาคัตมิงโมคันลาน เวามะเกทักกินีสวัณีไมหังอุสุอาสุงอันนันทลาหุลากัสโปูจะมหานโมอุปาสุอุปาสุงวามะโสตะเกเตสะโสปิิ พาคัสมิง,งสุริโยปวัป,ปะพังกะโลนิสิณนโนโสิริสัมปันโนโสภิโตโอมุนิพุงคาโวคาโวกุมารากัสสโปเทโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหัง วัฒน์เนิจังปฏิธาสิคุณาการโลปุญโยอังคุลิมาโลจะอุปาดีนันทสิวลีเทราปจ,จะอิมีชะตานาภาเกติมาติละกามะมะเสสาสี มหาเทรวิชาวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชินุลาสาชาลันตาศีระเตเชนะอังคมังเคสุสัน นิทิตาัตตะลังนตตะนังปุริโตอาสิทคิเนเมตสุตตกังทักขะชะทักขะชัง,ชงปัญฉโตอาสิวาเมอังคุนิมากะลงังละกังคันธโมลบ บาลิตกันตันตะอาภาณพยะสุตังอากาเสะทันังอาสิเสสาปกาละสันติตาชินานานาวะละสังยุตาตบบาสัตตบปกาละลังกะวา วาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัสมตุปัทถวา,าเสสาวินะย,ยันตุอานันตชิตนะเตชาสาวสัสสะโตเมสกิจเจนะส,สัทธ,ธาสามพุทธะปัญเลีชินาปัญชาลามัต มันหิวิหะรันตังมังหีตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเเตม,มหาบุลิาสาสภาะยตจวันโตสุขุโตสุลขละโคชินานุภาเวนะจิตุปันปะทว ธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตลราโยซัมสัมสัตธรรมมานุภาเวนุภาวาปราริโตจลานิชินะปัจชเลติ